สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกคน ตอนนี้ป้าไก่จะหุงข้าวนะคะ แล้วก็จะอัดคลิป อันนี้คือขนมปังของคุณสามีนะ กับลูกสาวก็เขาชอบกินอยู่ อันนี้คือเราจะหุงข้าวนะคะเพื่อน ข้าวหอม ข้าวหอมมะลิจัสมินนะคะ ก็จะล้างหลายๆน้ำหน่อยเอามันออก หม้อข้าวนี่ก็เก่าแสนเก่านะคะ หม้อข้าวนี่ไม่ใช่ยี่สิบปีแล้วเหรอหม้อนี้ สิไม่เลว่าไม่เลนะพี่น้อง มาบอกสู้กันฟังจ้ะ อัดคลิปเอาไปลงเรื่อยละพี่น้องจักเสาคลิปหยังลงกะวนเวียนอยู่น้ำห้องครัวอยู่น้ำมัน อัน น้ำมันสาวน้อยน้ำ เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอาหารบางเที่ยงน่ะกะ เก็บมันบดไว้ให้เด็กน้อยอยู่ เสียงน้ำ ไหลก็จะดังนิดนึงนะคะเพื่อนขออภัยเด้อ ก็ต้องเฝ้าอัพคลิปพี่น้องเพราะว่านึง เดี๋ยวผัวข่อยแล้วก็เปิดกันคอมแล้วเสียงดัง เพื่อลูกสาวข่อยแล้วเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ข่อยก็ย่านมันดังข่อยก็สิเฝ้าเฮ็ดก่อนนะ จักเจ็ดแปดนาทีก็ยังดี ก็สิมาบอกข่าวดีให้ฟังน้ำวาน พี่สาผัวน่ะผ่านแล้วพี่น้องเอ้ยดีใจน้ำข่อยในเด้อ วีซ่าพ่อใหญ่ผ่านเรียบร้อยแล้ว ไอ้ปริ้นเอกสารออกมาหยังหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนเล่นขึ้นวันศุกร์กะ เสี่ยวหมาไปส่งให้เขาเนาะกันเนาะ ให้หมาไปซะเถอะ ซะเถอะซื้อนะ เสี่ยวหมาไปส่ง อันผู้ใดเอาขวดน้ำไปก็เอาขึ้นมาให้แม่กองน้ำในเด้อเลิฟขวดน้ำมาลูก พี่น้องเวลาข่อยหุงข้าวเนาะกันเนาะ ข่อยก็สิแบบว่าเอามือนะวัดวัดในระยะ ให้มันถึงแค่หมองนี้ไหมจ้ะถึงแค่หมองนี้เนาะค่ะเนาะ ในในปริมาณของ ข้าวสารหาแก้วกาแฟเนาะค่ะเนาะหาแก้วกาแฟ มันจะไม่ไม่ ไม่แฉะหรือว่าไม่แข็งจนเกินไปถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิฟ้าวปิดน้ำก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆสิหุนหวยล่ะ กรองน้ำใส่กระติกน้ำร้อนก่อนพี่น้องอยู่นี่ไม่ได้ซื้อน้ำกินนะคะเพื่อนๆไม่ได้ซื้อน้ำกินนะคะเปิดน้ำก๊อกแล้วก็ดื่มได้เลย ต่างประเทศจะเป็นอย่างนี้ล่ะพี่น้องเปิดน้ำก๊อกแล้วดื่มได้เลย ตอนนี้จะเป็นอาหารเย็นแล้วเนาะทำอาหารเย็นให้ พ่อบ้านให้เด็กๆ <coughs> อากาศข้างนอกนั้นหิมะกระตก หิมะตกแต่ว่า มันละลายนะพี่น้องเพราะว่า เหมือนกับว่าความแข็งอ่ะมันยังไม่ค่อยไอ้นั้นพอ มันเลยทำให้หิมะ ละลายละลายค่อนข้างง่ายแล้วก็ไว โอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำเย็นเฉียบเลย เย็นเจี๊ยบจับใจเลยค่ะ ชุดเดียวอยู่มัดมืออยู่ในบ้านพี่น้องเอ้ย วัดน้ำเรียบร้อยแล้วก็รอเวลายี่สิบ ยี่สิบห้าหรือครึ่งชั่วโมงให้ข้าวสุกดีเนาะค่ะเนาะ เราอาจจะเอาทัพพีไปตักทีนี้เราก็จะหั่นนะคะ หั่นขนมปังพี่น้องโม่กันไป โม่กันไป โม่เรื่องนั้นเรื่องนี้สมปีเนาะพี่น้องเนาะ หาคลิปลงพี่น้องเขาว่าน่ะ <laughs> เขาน่ะคือใครเรานี่แหละ ตอนนี้น้ำแข็งมันยังละลายบ่เบิดพี่น้อง มันก็จะแข็งจักหน่อยแต่ว่าก็หั่นขนมปังได้อยู่ พ่อบ้านกินหลายพี่น้องเอ้ย <coughs> นี่ ต้องรอ เราทาเนยไว้ก่อนก็ได้แล้วก็รอ เพราะว่าทาเนยช่วงที่มันเป็นแข็งๆอ่ะ เนยมันจะติดดี เคล็ดลับนะ คุณรถแม่จะต้มมาม่าให้กินด้วยไหม โอ้กินหลายอย่างเลยบัดนี้ข่อยก็สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เถอะเพราะว่ามันสิเดินทางของในตู้เย็นบางอย่างมันก็เก็บไว้บ่ได้พี่น้อง <coughs> สายไอซ์แลนด์เขาสิเอิ้นว่าสเมียลวีได้พี่น้อง ก็คือเนยสำหรับถ้า ถ้าขนมปังประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันกะ เอ่อในการเว้ากับว่าแตกต่างกันปานใดดอกเพี้ยนๆออกไปจักหน่อยจังซี้นะพี่น้อง <coughs> ขยันหาคลิปลงพี่น้องสร้างตัวตนเฮานี่ล่ะ ตัวตนของเราทำอะไรอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านแล้ว มีเงินมีทองใช้อยู่บ่อยู่จั่งซั้นบ่รู้จักไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน หลายคำถามก็จะมีตามมานะคะเพื่อนบางคนเขาอยากจะถามแต่เขาก็ไม่กล้าถามก็มีนะว่า คุณอยู่แต่บ้านอย่างเดียวแล้วคุณเอาเงินที่ไหนมาซื้อกับข้าวกินก็ว่าไปซั่นเด้พี่น้อง แม่นบ่จ้ะ เฮาก็แบบว่า อาศัยเนาะเกาะผัวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นชาวเกาะได้ข่อยนะพี่น้องเพราะว่าเราเราเรายังบ่ให้ข่อยไปหาเฮ็ดงานนะ ข่อยก็เลยอยู่ในฐานะที่เป็นชาวเกาะเนาะค่ะเนาะ ดูแลเราจั่งซี้นะ ติดเกาะชาวเกาะ <laughs> แล้วแต่ความหมายไผสิตีออกไปเด้อพี่น้องเด้อ ทาเนยก็ต้องทาเยอะนะคะเพราะว่า นางชอบกินเนย บริทาหน่อยๆดิ นี่คือการทาเนยของค่อยนะคะ เห็นบอกพี่น้อง วันนี้มันสิมีอันโอ้ยลูกสาวข่อยกับหมา นอนเฟียกันอยู่นั่นพี่น้องเอ้ย นอนเฟีย อ้อนกันอยู่หันล่ะ
ไม่ได้อ้อน
เมนบ่ล่ะ ไม่ได้อ้อนนะพะนะพี่น้อง
เอา
หนูมันเลยชอบใช่ไหมลูก
ใช่
อืม สลัด สลัดกุ้งมายองเนสแล้วก็ไข่สามฟองคุณเด้บ่แม่นหน่อยๆเด้พี่น้อง บ้านนี้ข่อยบ่มีผักสลัดพี่น้องข่อยสิเอาอิหยังใส่แตงก็บ่มี ข่อยก็จักสิเอาอิหยังใส่แล้วพี่น้องข่อยก็ใส่แต่อั่น แฮม แล้วก็ใส่ สลัดกุ้งนั่นละลงไปพี่น้องแค่นั้นละพอจบข่าว พ่อใหญ่ก็ต้องกินง่ายๆคือจั่งข่อยเฮ็ดนั่นล่ะ มีหยังเราก็กินเราบ่ยากดอกพี่น้องแต่ลางเที่ยเราก็แบบ สิเรื่องมากก็ข่อยยามข่อยเฮ็ดแล้วมักมาจุนจ้านก็ข่อยจั่งซี้น่ะพี่น้องเว้าพื้นข่อยล่ะ เพราะว่าลางเที่ยเขาก็อยากเฮ็ดเองอิหยังเองจั่งซี้นะ บ่อยากให้ไผมาวุ่นวายกับข่อยยามข่อยเฮ็ดจั่งซี้นะ เฮ็ดง่ายๆอาหารต่างประเทศพี่น้องมันบ่ยุ่งยากดอก มันบ่ได้ปรุงรสหลายคืออาหารบ้านเฮาเดะพี่น้อง แต่อาหารบ้านเฮามันก็เนาะยังว่าล่ะ มันแซ่บแหมพี่น้องอาหารบ้านเฮามันแซ่บ อืม ใส่แฮมเรียงยาวเลย
แม่ดูดิ
อันคนไอซ์แลนด์เขาจะเอิ้นว่าเบาตู้ที่มันยาวพี่น้อง <coughs> อันเว้าสู่กันฟังล่ะพี่น้อง อันอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันเด้อกะ มีคลิปมีหยังกะมา มาเฮ็ดให้เพื่อนๆชมหั่นล่ะ ผู้ใดอันรัก รับชมบ่อื้อบ่แอก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่ เห็นบ่ เรามักจั่งซี้ล่ะพี่น้องเรามักจั่งซี้
Ah.
อืม
Intéressant.
กินหลายคือหยังนี่ หมาตกใจ
Ça, j'ai
อืม
Ah, tu tu te protèges.
อืมพี่น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ แปะลงไป ได้หนึ่งชิ้นแล้วค่ะเพื่อนๆมันจะเป็นอันนี้เพราะว่ามันมีอันเตาข้างเทิงเรือไฟมันก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆไปค่ะเสิร์ฟชาหนึ่งแก้วกับขนมปังหนึ่งชิ้นนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เขามารับชมเป็นกำลังใจให้อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกัน คอยวนไปวนมากับคลิปอยู่ในบ้านเฮ็ดอาหารเว้านั่นเว้านี่เว้าเรื่องหมอลำนักร้องที่เฮามัก เออเว้าปะปนกันไปคลิปก็จะเป็นแบบเหมือนต้มจับฉ่ายนั่นแหละค่ะใส่สารพัดผักเนื้อนิดเดียว <laughs> เพราะว่ามักกินผักหลายเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณที่รับชมนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กันน้ำเด้อจ้ะเด้อ สู้ๆเด้อชาว YouTube สุขุสุขคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไปเร็ว
Ja.
บ๊ายบาย